ถ้าอยากเป็นผู้ประกอบการรถเกี่ยวนวดข้าวที่ประสบความสำเร็จ คุณต้องดูคลิปนี้ 1. แหล่งเงินทุนมาจากไหน ถ้ากู้เงินดาวน์มาทั้งก้อน แล้วคุณก็จะต้องมาจ่ายค่างวดด้วย แล้วคุณก็จะต้องไปจ่ายกู้เงินดาวน์ด้วย โอกาสมันก็จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จ เพราะจะต้องจ่ายค่างวดทั้งสองก้อนนะครับ 2. พื้นที่เกี่ยวมีนาปีนาปรังหรือไม่ ถ้าเกิดมีทั้งนาปีนาปรังก็จะประสบความสำเร็จเพราะปีหนึ่งคุณลูกค้าจะต้องเกี่ยวไม่น้อยกว่า 2,000 ไร่ ถึงจะประสบความสำเร็จ 3. ราคาค่าเกี่ยว ถ้านาปรังครับน้อยกว่า 450 บาท โอกาสไม่ค่อยจะเหลือครับ 4. มีนายหน้าหรือไม่ ถ้ากรณีเป็นลูกค้าใหม่และไม่มีนายหน้า โอกาสการขยายพื้นที่ก็จะน้อยกว่าลูกค้าเก่าที่เขามีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาเครือข่ายหาพื้นที่ ฝากไว้ครับ อยากเป็นผู้ประกอบการรถเกี่ยวนวดข้าวที่ประสบความสำเร็จ ติดตามคลิปนี้ถูกใจกดหัวใจ